สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสแล้วนะครับ ก็รีบมาทำคลิปครับ วันนี้จะมาทำฟอร์มครับ โดยใช้ DX Form นะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะเราopen folder ขึ้นมา โดยใช้ Visual Studio Code เหมือนเดิมนะครับก็มาที่ผมสร้างไว้แล้วได้ดีนะครับ YouTube แล้วก็ frontend นะครับ แล้วผมก็จะสร้าง new folder ขึ้นมานะครับ ไอ้อยู่ตรงไหน <laughs> new อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ folder บอกว่า first form ครับนี่นะครับ แล้วก็เลือกนี่ครับ select folder เลยนะครับ แล้วก็พอดีนี่อะไรนอนี่เขาบอกว่า trust หรือเปล่าก็ trust ไปนะครับ อันนี้นะเราได้มาแล้วนี่เปิดขึ้นมาแล้วนะ ก็เป็น first form เป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อ first form ส่วน outline ก็ยังไม่มีนะครับ timeline ก็ยังไม่มี เพราะเรายังไม่สร้างอะไรเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างฟอร์ม เพราะฉะนั้นฟอร์มเนี่ยจะต้องใช้อย่างน้อย 2 ไฟล์ด้วยกัน เราเพิ่มไฟล์ไปนี้อันนึงนะครับ เป็น index นะครับ .html นะครับ เป็น HTML ไฟล์นั่นเองนะครับ เพื่อจะทำวางแท็ก HTML นะครับนะก็กด shift เลยนะครับ enter เลยนี่นะครับนะแล้วก็มี header ขึ้นมาตรงนี้นะ title นี่ก็เดี๋ยวเป็น my first form นะครับ my first form form ไม่ใช่ from นะครับ form form ที่แปลว่ารูปแบบนะครับ แล้วผมก็ paste library ที่จะใช้ลงไปนิดนึงก็จะมี Ajax นะครับ Ajax jQuery นะครับเพราะวันนี้เราจะใช้ jQuery นะครับ แล้วจากนั้นก็จะใช้นะนี่นะครับ devexpress นะครับ devexpress ที่เป็น dx lite นะครับ เป็น CSS นะครับ แล้วก็ใน JavaScript เป็น J นะเป็น devexpress jlib นะครับ เป็น dx all นะครับ เดี๋ยวผมจะให้สวยงามนิดนึงนะ คลิกขวาแล้วก็เลือก format ไปนะครับ เพราะฉะนั้น HTML เนี่ยนะครับ เราต้องการแค่ HTML เนี่ยต้องการตัวเดียว น่าจะเพียงพอนะครับ ชื่อ div ตัวนี้นะ เราใส่ ID เข้าไปนิดนึงว่า first form นะครับ form ตามที่เราต้องการเลยนะครับนะเดี๋ยวเรา F ตัวหลังนี่เป็นตัวใหญ่นิดนึงคือเป็น แบบพิมพ์แบบหลังอูฐนะครับ มีหัวแล้วก็หนอกนะ n นะอันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เราลองโชว์ preview ดูนะครับเราลองโชว์ก็ยังไม่มีอะไรว่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าขาวๆเลยนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับงั้นเราก็จะสร้างแล้วเราปิดไปก่อนครับ ปิดนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มไฟล์อีกไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับ เรียกว่าไฟล์ index นะครับ .js นี่เป็น JavaScript นะครับ JavaScript แล้วนะครับ ตรงนี้นะจะมี 2 ไฟล์ ตอนนี้เรามี 2 ไฟล์นะนี่ผมปิดไปนิดนึงนะครับ ก็จะมี index กับนะ index.html กับ JavaScript ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใน HTML ไฟล์ตัวนี้เราก็จะเรียกใช้นิดนึงนะครับ เรียกใช้ index ของเรานิดนึงนะ ผม copy บรรทัดนี้ลงมานะครับ แล้วก็นี่ลบออกก็บอกนี่นะครับ แล้วก็ dot นะ index.js นี่ให้เรียกใช้นะครับ ให้เรียกใช้ JavaScript ตัวนี้นะครับ ให้เรียกใช้ได้ อันแรกนะครับ เราก็จะใน JavaScript ตัวนี้นะครับ เราก็จะให้ทำอันแรกเลย <laughs> ก็คือนะเป็นฟังก์ชันตัวแรกนะ เป็นเรียกว่าon document ready ก็ได้นะครับ นี่นะ ทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะ เป็นฟังก์ชันแรกนะที่เรียกใช้ที่ฟังก์ชันที่ไม่ระบุชื่อไม่ระบุอะไรเนี่ยเราจะต้องเข้ามาตรงนี้เสมอครับ ถ้าเราต้องประกาศตัวแปรเราก็ประกาศข้างบนนะครับ let my data นะเท่ากับ object นี้เราประกาศไว้ใช้จะประกาศหรือไม่ประกาศก็ได้นะครับ my form data แล้วกันครับใน form data นะเพราะเราจะเรียกใช้ตรงนี้นะครับ <coughs> ซึ่งใน form data นี้เราจะมีหลายหลายข้อมูลหลาย field ด้วยกันนะครับ อันแรกเป็น config นะ config type นะครับนะในค่าว่างไปก่อนนะครับ แล้วก็ config port ก็ให้ค่าว่างไปก่อนนะครับ มีค่าเป็นค่าว่างนะครับ แล้วก็ config value นะครับ ให้ค่าว่างไปก่อนเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็จะให้ค่าว่างหรือไม่ให้ค่าเลยก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจนะครับ เราก็ให้ค่าไปนะครับ ทุกค่าเป็นค่าว่างนะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 4 field ด้วยกันนะครับนั้นเราจะสร้างฟอร์มที่ประกอบด้วย 4 field นี้นะ โดยใช้ tag first form ตรงนี้นะครับนะเรามาเริ่มสร้างกันเลย เราได้ Data แล้วอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนนี้เป็น Data นั้นเรามาสร้างฟอร์มตรงนี้นะครับ let นะประกาศชื่อตัวแปร f นะ Config form นะ config นะ form แล้วแต่เรานะครับ เราประกาศชื่อตัวนี้นะ config form มีค่าเป็นมีค่าเท่ากับนะครับ เป็นนะแล้วก็ selector มานะครับ selector ที่เป็นอะไรครับ selector ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นเอา tag HTML ที่เป็น div ตัวนี้นะครับ copy ไปนะครับ แล้วก็มาใส่ในนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่ dx form นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ <coughs> เป็น object นะครับ ที่อยู่ด้านในนี้มี object อะไรบ้างนะครับ ตอนแรกเราจะให้ property หรือ configuration ของฟอร์มนี้ว่า col นะ col count นี่นะครับ เป็น 3 นะครับ ก็คือมีคอลัมน์เป็น 3 คอลัมน์นะครับ label นะ label location นะครับ เป็น left ก่อน ให้ขี้เหร่ขี้เหร่ก่อนนะครับ เป็น left นะครับ left คืออยู่ด้านซ้ายนะครับ label นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับ form นี่ครับ form data ตรงนี้สำคัญนะครับ เอานะ เอาค่าจากข้างบนนี้นะครับ มาใส่ด้านนี้นะครับ เรา copy เอาคำว่า my data form มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คอมมาครับ อันนี้ เราก็จะทำการสร้าง item แล้วนะครับก็เป็น item นะ item เป็น array นะครับ เป็น array นี่นะครับ โดยใส่ object เข้าไป หรือจะไม่สร้างเลยก็ได้นะครับ ไม่ใส่เลยก็เป็นอัตโนมัตินะครับเอาผมลองไม่ใส่ดูนะครับ ยังไม่ใส่ item เลยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับ เราก็ preview ดูครับ preview อยู่ไหน อยู่นี่ preview นะครับ show preview นี่นะครับ โอ้ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ๊ะเราดู มันควรจะมีนะ เราดูนิดนึงครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เราอาจจะต้องจำเป็นต้องใส่ item นะครับงั้นผมใส่ item เข้าไปนะครับ item นะ item ก็เป็นนี่นะครับ เป็น object แรกเลยครับ object ของ item นี้ชื่อว่า config type นะครับ นะ โดยใช้ data field นะครับ data field เป็นนะ นี่นะครับ เราก๊อปข้างบนมาใส่นะครับก๊อปข้างบนมาใส่ครับ นี่ครับ นี่คือ object แรกนะครับ นี่เห็นว่าพอเสร็จแล้วนี่นะครับ ข้างบนนี้มีนะ label ข้างหน้า แล้วก็มีinput นะ input ที่เป็น text box ลงมานะครับนั้นผมก๊อปเลยก๊อปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ประมาณนิดนึง แล้วก็ paste ลงไปนะครับ อันนี้ใส่ config code นะครับก๊อปนี้มาใส่นะครับ แล้วก็อีกทีนะ เหมือนกัน ก็นะอาตาย <laughs> นี่นะครับ copy เลยสี่ชุดนะครับ เพียงแต่ว่า field ต่างกันนะครับ field ต่างกัน นี่แล้วก็อันนี้เอาออกครับเอาออกนี่ เราจะเห็นว่านี่มีนะ มีสี่ input มีสี่ตัวขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวเราดูนะ ให้เป็นเต็มจอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอขยายตรงนี้นิดนึง ขยายตรงนี้นะ มานี่จะเห็นว่านี่นะครับ จะเห็นว่านี่มีสามคอลัมน์นะครับ พอดีตัวที่สี่มีตัวที่สี่ก็จะขึ้นเป็นแถวใหม่ เพราะว่าเรากำหนดตัวนี้เป็น col เขาเป็นสามถ้าเรากำหนดใหม่เป็นสองครับ จะเห็นว่าสองเนี่ยก็จัดให้เลยหลังจากที่ผมกำหนดเป็นสองตัวนี้นะครับเขาก็จัดให้นอกจากนั้นไม่พอ ผมเอา label location ตรงนี้เป็น top เห็นไหมครับปุ๊บขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยนะครับ นี่ <laughs> ขึ้นมาอยู่ข้างบนเรียบร้อยเลย แต่คราวนี้นะครับ ตัว con type เนี่ยมันไม่สื่อความหมายครับ เราก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราใส่ตัวแรกนี้ครับเป็น label นะครับ เปลี่ยน label ของเขานิดนึงนะครับ เปลี่ยน label เป็นนะครับ text ของ label มีค่าเท่ากับนะ config นะ configuration type นี่นะครับเขาก็จะเปลี่ยนอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก๊อปเอานะครับ copy เลยแล้วก็มาใส่ตัวนี้นะ แล้วก็มาใส่ตัวนี้ แล้วก็มาใส่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น configuration เปลี่ยนก็เป็นคำว่า port นะครับ อันนี้ก็เป็น value นะครับ value อันนี้ก็เป็น description นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับจะเห็นว่าอย่างสวยงามเลย เป็นฟอร์ม แต่ฟอร์มนี้สร้างจากแท็ก HTML ตัวเดียวนะครับ ก็คือ first form ตรงนี้นั่นเอง แต่ว่าได้มาใน input 4 ตัวยังไม่พอครับยังไม่พอ 4 ตัวนี้ยังไม่พอใช้นะครับ ผมก็จะทำการนะ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น button นะครับ item type นะครับ item type เป็นนะครับ button นี่นะครับ แล้วก็เราใส่ button เข้าไปครับ เพื่อ <coughs> item type เป็น button นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็นะ button นะครับ button โอเคเป็นครับ แล้วก็ option นะครับ option โอ้ตายตาย option นะครับ ก็ option ของนั่นก็จะเป็น type นะครับ type นะครับ ก็เป็น default นะครับ default นะสีน้ำเงินนะครับ default นะครับ นี่เห็นมาแล้วครับนิดนึงนะครับ default นะสีน้ำเงินแล้วก็ text นะครับ ก็คือลืมคอมมาไว้นิดนึงนะครับ text นะครับคือข้อความบนปุ่มนี้นะครับ เราให้คำว่าบันทึก ข้อมูลนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะนี่แล้วก็ใส่อีกปุ่มหนึ่งดีไหมครับ ใส่อีกปุ่มหนึ่งเรา copy เลยนะครับ เรา copy ตรงนี้นะครับ เรา copy เป็น button ที่2อันนี้คือโอ้ข้อมูลนี้ผิดนะปึ๊บนี่นะข้อมูล ข้อมูลนะครับ อันนี้ลบข้อมูล ปิดแล้วกันปิดนะครับ ก็ท้ายนะจากนี้ก็เป็น danger นะครับ danger คือสีแดงนั่นเองนะครับสีแดงนั่นเองนะนี่เกินจะเห็นว่านี่ครับนี่ปุ่มปิดนะ เดี๋ยวเราวิวนะคลิกตรงนี้แล้วไปดู Open on in browser นะครับ เพื่อจะไปดูบนChrome นะครับ นี่นะครับ บน Chrome ว่ามีหน้าตายังไงครับมีหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่านี่มีอยู่คอลัมน์เป็น2คอลัมน์นะครับ แล้วก็มี2ปุ่มก็คือปุ่มปิดกับปุ่มบันทึกนะครับ ปุ่มปิดกับบันทึกซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูนะครับ ความกว้างของปุ่มเนี่ยไม่สวยงามเลยนะครับ เราเปลี่ยนใหม่นิดนึงครับ เปลี่ยนใหม่นะเป็นความกว้างเรากำหนดให้นะครับ ความกว้างนะเราก็มากำหนดความกว้างของปุ่มนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ตัวแรกครับ width นะ width นะเป็น200นี่นะครับ200ไม่ต้องทอนนะครับ width นี่200นี่นะครับ เพื่อจะได้ความยาวเท่ากันนะครับ คือค่า200นะครับยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลย น่าจะผิดที่นะครับ น่าจะผิดที่ เราเปลี่ยนนิดนึงน่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ ผมคัดตรงนี้นะครับคัดตรงนี้มาใส่ข้างในได้ไหมโอ้ใช่เลยนะครับ ใช่เลยมันอยู่ข้างในอยู่ข้างในbutton option นะเพราะตัวนี้ไม่ work ก็ลบออกนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมีสีสองสีเลยนะครับ เป็นเพราะฉะนั้นถ้าเราดูบน preview ก็จะเห็นได้เลยตรงนี้ แต่ถ้าเราจะดูบนเบราว์เซอร์ก็นี่นะครับนี่แบบนี้ได้เลยนะครับนี่หรือจะย่อมา ย่อมาได้คราวนี้ถ้าเราจะให้ตัวนี้ชิดมาอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็ได้นะครับ ปุ่มปิดให้มาอยู่ใกล้ๆกันกับปุ่มบันทึกเพราะตอนนี้มันอยู่คนละที่คนละทางเลยนะไกลกันมากนะครับห่างกันมากเลยนี่นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับปุ่มนี้นะครับเป็น horizontal นะครับ horizontal alignment นะครับ align เน้นนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็น left นะครับ left นี่นะครับเขาก็จะมาอยู่ใกล้กันเลยนะขยายดูนิดนึงนี่นะครับ สวยงามเลยมันก็มาอยู่ตรงประมาณกึ่งกลางเลยนะครับ ก็จะเป็นว่า เราสร้างฟอร์มนะครับ ที่มี editor นะครับ 4 ตัวแล้วก็ปุ่ม 2 ปุ่ม โดยใช้แท็กตัวนี้นะครับ first form ตัวเดียวแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถสร้างอันนี้ได้หลายอันแล้วนะครับนะครับงั้นเราจะลองใส่อีเวนต์นะของตอนบันทึกนิดนึงนะเอาตรงที่บันทึกอย่างเดียวแล้วกันคราวนี้นะครับนี่นะครับ เราก็ใส่ on อะไรครับ on click นี่นะครับ on click ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชันนี่นะครับ ฟังก์ชันก็ต้องมีพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็มีอยู่ในฟังก์ชันนะเป็นเครื่องหมายปีกกานี้เราจะให้alert นะครับ alert alert ว่า you click me <laughs> me นะให้ alert คำนี้แทนนะมันเป็นตัวบอกว่าเราได้คลิกเข้าไปแล้วนะครับนั้นเดี๋ยวขยายตรงนี้มานะ เราก็ลองคลิกดูครับ คลิกระยะ <laughs> คง alert ไม่ถูกที่เดี๋ยวไปดูที่เบราว์เซอร์ครับ ไปดูที่เบราว์เซอร์นี่ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าบนเบราว์เซอร์จะ alert ได้ตอน preview นะ <laughs> alert ไม่ขึ้นนะครับ เป็น you click me ตรงนี้นะครับ you click me alert แต่ถ้าคลิกปุ่มปิดนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ คลิกปุ่มปิดนี้ก็ถ้าคลิกปุ่มบันทึกข้อมูลก็ขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง หรือเราจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับวันนี้ก็เอาแบบง่าย ๆนะครับ ในการที่จะสร้างฟอร์มนะครับ จาก div เดียวนะครับ ก็คือมา first form นะครับ มี input 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีปุ่ม 2 ปุ่มเนี่ยใช้ div tag นะ ใช้ tag div ตัวเดียวนั่นเองนะครับเอาละครับ Source code ก็มีไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้นะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตอบให้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ